ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็อยู่กับนี้บีวายนะขอเล่นโหมดปากัวกันนะครับ ปากัวกันจะสั่งนิดนึง ปากัวนะขอเล่นเล่นตัวคนหน่อยดีเอา เอาทัฟฟี่กระบี่ไปแล้วกันนะ โอ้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 คนชอบเป็นทัฟฟี่กระบี่นะ ขอตัด รอก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว ใช้เวลา มากิบแถบ กระจายบุมแรงง่ายเลย เพื่อทุกคนนะก็ยืนคน ก็ไปที่ตัวสองกันเลยนะครับ อ้าว ตัดก่อน ในตัวนี้ของทัฟฟี่ฮาวาแล้วกันฮาวายทัฟฟี่ฮาวายให้มีสกินเลยโอ้โห สกินให้มาครับ ทัฟฟี่ฮาวายโอเคก็สอง แต่แต่ว่านะมัน ตัวนี้คือมันหนึ่ง คลาสสิกเลย สวยสวย สวยป่ะ มา ทัน ทุกคนเหมือนกัน ทันทันขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยแหลก อ่ะหล่น ก็จบไม่ทัน ก็ ก็ขอไปข้างนี้กันนะเพราะว่าไม่ว่างแล้ว มันไม่ว่างนะทุกคน โอ้ย แล้วต่อยก่อนไอ้สามตากัน เอ้ยแต่พอเต้นตามท้าย ขอให้ตามท้ายนะทุกคนขอเอาตัวอาร์ทฟี่ไปดี เอาทัฟฟี่เนี่ยทัฟฟี่จีลีน ประเทศจีนนี่ง่ายมาสกินนี่ เหมือนกันเลย โอเค นี่น่ารักมากสกินน่ารัก ให้ซื้อไปกันนะ โอ้ท้าทายหน่อย ฉันต้องเพราะว่ามันทำให้เราซื้อนะ อุ้ยกระปุน มาแล้ว ทัฟฟี่น้อย ไม่ทัฟฟี่ดิเจลลี่น้อย เอ้ยกินยายากไปฉันเหงาใจเกเร อืม อ่าน้ำแข็งก่อนสวย อ้าว เล่นฟาร์ม เป็นฟาร์มสิโอ้ย ขอ แค่นี้นะโหนี่กับเร็วเลย ต้องขอแรกของเล็กนะขอให้ไม่ได้จานอะไร ศึกนี้น่าเงียบเลยอ๋อบอกแล้วก็เรา ปฏิน้ำ นะถึงแมงเลมอน เอ่อจะพูดละ ก็ก็กันนี้ก่อนก็ขอ กดติดตามก็กดได้ก็ไปก่อนนะครับ